กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ <laughs>
อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเห็นดี
ผมโกติผมโกติมิตซู JMC นะครับแหม จ้องขนาดนี้จ้องฟันผมใช่ไหมล่ะเอ้ยไม่ใช่แล้วฟันเหยิน
ไอ้
อ่าก็วันนี้พบกับผมโกติเช่นเคยนะครับก็ เอ้ยก่อนจะเข้าเรื่องเลยนะ
เฮ้ย
ก่อนจะเข้าเรื่องเลย
อันนี้มีมุกใช่ไหม
ไม่ใช่มุกอันนี้เรื่องจริง
อ๋อเรื่องจริงเรื่องจริงมา
คือ อุบัติเหตุอะ คือโก้รู้สึกว่าโก้ไม่ชอบการเกิดอุบัติเหตุเลยนะ
อ่า
เออ เพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์อะมันเกี่ยวกับการชน เออแต่ ที่ผมทุยไม่เอาแล้วตัดออกตัดออก <laughs> ตัดออกเออตัดออกเลยนะโอเคมันต้องเล่นไง เมื่อวานเนี่ย ไปเจอมาเออไปเจออุบัติเหตุมา ก็ไม่ชอบเลยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยแต่อุบัติเหตุเดียวที่โกชอบมากที่สุดคืออุบัติเหตุการชน
ทำไมอ่ะ
เพราะเราชนแก โอ้ยกว่าจะเข้าได้ไม่ต้องรีวิวแล้วรถอะไปนั่งกินดีกว่า <laughs> อ่ะก็วันนี้นะครับผมมาพาท่านผู้ชมมาพบกับรถสวยๆความเป็น original ของ มิตซู JMC นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเรามาอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่ชุดแต่งนี้มานะชุดแต่งนี้มานะครับ ไอ้ชุดแต่งก่อนอ่ะชุดแต่งนี้มาเนี่ย
อ๋อชุดแต่งชุดแต่ง
ต้องบอกเลยว่า JMC เรากลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งแล้วนะครับผมอ่าอันนี้คือชุดแต่งที่ยอดฮิตสำหรับพวกเรา มิตซู JMC เลยก็คือชุดแต่ง Sport VIP นะครับในเวอร์ชั่นของโฉมใหม่แล้วนะครับผมนี่พาชมก่อนภายนอกนะครับ ปกติแล้วชุดแต่งเขาจะเป็นสีดำด้านนะครับแต่ด้วยความที่เราชอบแปลงไงเออเราชอบแปลงเราก็
ไหนไหนดูฟันเนี่ย นี่ชอบแป้งเหรอเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว <laughs> อ่าด้วยความที่เราชอบแปลงชอบโมชุดแต่งเขานะครับจากดำด้านเราเปลี่ยนเป็นดำเงาแบบนี้ทำให้รถดูหรูมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูเท่นะด้วยเส้นขีดสีแดงนี้ฟับ จุดเล็กๆที่เรียกว่ารัก อีไม่จุดแค่นี้ก็บอกว่าสปอร์ตได้นะครับผมเนี่ย ไอ้พอผมมาทีหนึ่งนี่มุกมากระจาย ก่อนจะมาได้นี่โดนไปสามป๋อง <laughs> ไม่ใช่แล้วโอเคกระจังหน้าด้านหน้าของเขานะครับคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเพราะว่าเป็นตามโปรอ่าตามโปรคือแบบนี้เราแต่งให้แบบนี้นะครับกระจังหน้าเขาสวยอยู่แล้ว เป็นดำมุกนะครับหรือดำเมทัลลิกนั่นเองแล้วก็ตรงนี้นะครับเราประดับด้วยตัวอักษรนะครับดำเงาเช่นกันนะครับดำเราเน้นดำเงาแบบนี้นะครับก็ทำให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม มาต่อกันที่ด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับแม็กไม่ต้องไปเปลี่ยนแม็กสิบเจ็ดอยู่แล้วแบบนี้ดำปัดเงานะครับอันนี้แม็กสิบเจ็ดนะครับสวยงามอยู่แล้วนะครับก็สำหรับตัวผมเองผมก็ยังคงชอบแม็กสิบเจ็ดถ้าจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเป็นแม็กสิบเจ็ดเหมือนเดิมนี่แหละแต่หน้ากว้างขึ้นนะครับเลือกลายตามที่เราชอบเลยงานที่แนะนำก็เลนโซ่ขึ้นไปนะครับเพราะว่า งานนี้เขามีอะไรมอกใช่ไหมเฮ้ย
มาตรฐาน
อ่ามาตรฐานนะครับงานงานตั้งแต่เลนโซ่ไปคือเขามีมาตรฐานการผลิตของเขาอยู่แล้วนะครับผมอ่าส่วนใครชอบงานอื่นก็แล้วแต่งบเลยนะครับผม อ่าต่อกันที่ชุดแต่งด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะครับยังคงคอนเซปต์ดำเงาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราโมทั้งคันอ่าดำด้านทุกส่วนที่เป็นดำด้านของชุดแต่งนะครับเราเปลี่ยนเป็นดำเงา สิทธิ์ขีบสีแดงยังคงอยู่ และที่สำคัญเลื่อนขึ้นมาด้านบนนิดหนึ่ง ตรงนี้เราไม่พูดเราไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่ามันคือเบ้ามือใหม่ เบ้ามือนี้เราเรียกว่าเบ้ามือ
เบ้ามือเทพครับ
นี่เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวนี้ advance ด้วยเอาไมค์ให้ตากล้องพูด <laughs> นั่นแหละอันนี้ก็คือเบ้ามือแบบใหม่ของเรานะครับก็คือจะเว้าตามขอบแบบนี้ นะแต่ว่าเราไม่มีตัวครอบนะเราใส่ตัวครอบไม่ได้นะครับผมก็ให้ความสวยงามและก็การรอยเล็บ นะครับเวลาจะเปิดประตูได้จริงด้วย ต่อกันที่ด้านท้ายกันไปเลยนะครับแบบ real time นะครับด้านท้ายของชุดแต่งนี้มีให้เลือกหลายแบบมาก ตัวอย่างคันนี้นะครับเราเลือกเป็นแบบท่อกลมหรือท่อคู่นะครับผมแบบนี้เป็นท่อกลม แบบนี้เลยใหญ่ๆเลย <coughs> มาพร้อมกับตรงนี้ ตรงนี้นะครับไม่ใช่สีขาว ไม่ใช่สีเดียวตัวรถแต่เป็นสีเทานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเทาแล้วก็เป็นเมทัลลิกด้วยถ้าดูเนื้อสีดีๆนะครับผม อ่าคืองานทุกงานเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า เราใส่ใจในรายละเอียดนะครับซัพพลายเออร์ทุกร้านที่เราเลือกมาคือเราคัดมาแล้วเออแล้วเราคัดคัดไม่พอ คิว ซี อีกต่างหากนะครับผมนั่นแหละก็มันเป็นความใส่ใจที่พวกเราตั้งใจมอบให้กับลูกค้านะครับผมอย่าอมยิ้มพูดเรื่องจริงดูดิเห็นเห็นเหงื่อไหมเห็นเหงื่อไหมวันนี้นี่บอกเลยนะวิ่งแต่แบบวิ่งแบบหืมอย่างนี้เลย
วิ่งแต่งรถ
เข้าน้ำปวดท้อง <laughs> ไม่ใช่แล้วคือคือวันนี้เราแบบเยอะมากเราแต่งเยอะมากแล้วเผอิญว่าแบบมันเหมือนแบบว่า ทุกร้านมารวมกันในวันเดียวอ่ะแบบมันเป็นมหากาพย์มากเลยวันนี้ก็เหนื่อยนิดนึงอาจจะเห็นเหงื่อของเรานิดนึงนะครับผมมาต่อกันอีกนิดนึงนะครับกับที่ เซ็นเซอร์ถอยสี่จุดนะครับเราคงคอนเซปต์นี้ให้ทุกคันอยู่แล้วแถมอัปเกรดให้ด้วยอัปเกรดให้คุณภาพของดีขึ้นโดยที่มีจอกะระยะนะครับที่อยู่ภายในตัวรถอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันครับ หลายลูกค้าหลายท่านถามมาว่ารถมีกล้องไหมกล้องถอยไหมนี่ครับกล้องถอย มาอยู่แล้วจากโรงงานเดิมๆไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเขาเลย เข้าเกียร์ R ปั๊บมีภาพแสดงขึ้นที่หน้าจอมีเซนอ่ามีเสียงแจ้งเตือนนะครับจากเซ็นเซอร์และเดี๋ยวมีจอกะระยะ ระยะห่างนะให้ด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวผมพาชมกันที่ภายในกันบ้าง แวะก่อนเลย อ่าหนูขึ้นเลยจ้าแฟบนี่ตรงนี้แล้วเราก็จะมีตรงนี้ให้หนูด้วยนะจ๊ะอ่า
โอ้โห
โอ้ยมืดตึ๊บเลยครับ ก็นั่นแหละครับก็ตรงนี้ก็คือ item จอกลางเพดานขนาด สิบสี่ นิ้วนั่นเองนะครับผมก็ อย่างที่เราเคยติด ในทุกๆคันนะครับเป็นจอกลางตัวท็อปรุ่นท็อปแล้วนะครับผมอ่าสังเกตได้ว่ามันจะมี เขาเรียกขนาดใหญ่นะครับผมซึ่ง บอกเลยว่าแถวแถวที่สองแถวที่สามดูหนังได้เต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ภายในตรงคอนตรงพื้น เห็นไหม
สว่างซะด้วย
อ่าตรงพื้นนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่าทุกคนมองตรงพื้นนะครับนี่เป็นไงครับมีแสงแล้ว
เอ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนี้เราพกไฟฉายรีวิวแล้ว
อ่า นะครับผมอันนี้คือพยางเข้าลูกกระดุมนะครับอันนี้คือที่เราแถมให้นะครับแบบ หก ดี หก ดี เหมือนกันคือไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราแถมไม่ได้มีคุณภาพอันนี้มีคุณภาพนะครับผมวัสดุเขาแค่เป็นยางนะครับ และที่สำคัญคือเราปูให้ถึงแถวหลังด้วยนะครับ หก ดี เลื้อยตามซอกตามมุมแล้วก็สามารถถอดมาทำความสะอาดง่ายด้วยเช่นกันนะครับผมถัดมาตรงนี้นะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเพราะเป็นไอเทมสำคัญของเราเหมือนกันก็คือ scuff plate กันรอยข้างประตูนะครับมีเป็นสีดำด้านนะครับและตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับให้ความสวยหรูด้วยด้วยเช่นกันอืม เป็นไงพูดไปพูดไปพูดมาเริ่มเหนื่อยเลย <laughs> มันเยอะไงคือแถมเยอะ JMC แถมเยอะนี่พูดมานี่แถมหมดเลยเนี่ย นี่คือแถมนะอันนี้คือแถมอืมต่อมากันที่จอหน้าจอหน้าของเราเป็นจอ Android สเปค แรมสอง รอมสามสิบสองนะครับมีหลายคนถามว่าไวไหมผมบอกเลยว่าไวครับอ่าไวมากด้วยนั่นแหละก็คือมีมีการเล่นที่ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ มี ยู เอส บี Quick Charge ไอเทมสำคัญของเรานะครับติดตั้งแทนแทนพอร์ตเก่านะพอร์ตเก่าของเขาคือตัวตัวรับสัญญาณใช่ไหมพี่มิว อ่าตัวเก่าคือตัวรับสัญญาณนะครับอันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Quick Charge สามารถชาร์จแบตได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับผมในขณะที่เราเดินทางไปไกลๆหรือว่าแบตมือถือหมด แม้ว่าเราจะทำงานในรถเราก็ชาร์จได้นะครับและสำหรับใครที่ ช่องชาร์จอ่ะอันนี้คือ ยู เอส บี อันนี้คือ ยู เอส บี นะครับ ใครที่ใช้ Type C หรือ Type อื่นๆนะครับผมสามารถซื้ออะแดปเตอร์แปลงได้อะแดปเตอร์หัวหัวแปลงจาก ยู เอส บี เป็น Type C นะครับหาซื้อได้ใน Shopee และ Lazada นี่เป็นไงโฆษณาก็ด้วย <laughs> เข้ามั่งนะเข้าต้องเข้านะ
แล้วก็แล้วก็กล่องวางแขนกลางรถ
อ่ากล่องวางแขนกลางรถนะครับด้านแถวที่สองอ่าเรามีช่อง
แถวสองแถวสอง
ยู เอส บีหนึ่ง
กับไทย
Type C นะครับผมอันนี้คือของเดิมของรถนะครับแต่ถ้าจะต้องการชาร์จแบตจริงๆแนะนำด้านหน้าเพราะมันคือ Quick Charge เออ <laughs> นั่นแหละอ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ ตรงนี้คือฟิล์มนะครับอันนี้คือฟิล์มฟิล์มยี่ห้อที่เราเลือกติดตั้งให้คือฟิล์ม Ultimate Nano นะครับรับประกันให้สิบปี คุณสมบัติคือมองข้างนอกเข้ามามืด มองออกไปก็มืด <laughs> ตอนนี้มันดึกแล้วมองออกสว่างครับผมอ่านี่คือคุณสมบัติของฟิล์มเซรามิกนะครับผมไปดีดไหมดีดไหมเออไปบิ้วมาตั้งนานนะเนี่ย <laughs> อะไรก็เป็นเป็นเทคโนโลยีใหม่ของในยุคปัจจุบันนะครับผมอ่าแล้วก็ อันนี้คือเราได้แถมให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับถ้าไปติดเองก็ประมาณ เจ็ดพัน เด้ออ่านั่นแหละอันนี้เราแถมให้เรียบร้อยนะครับผมเป็นไงกันบ้างกับภาพรวมของรถคันนี้นะครับทุกอย่างที่ใส่ไปในนี้คือแถมยอมบอกอีกทีนึงว่าคันนี้คือเราแถมทั้งคันนะครับผมอ่าแบบนี้สวยๆได้รถสวยๆแบบนี้นะครับใครที่ชอบรถคันนี้นะครับช่วยกดไลค์กดถูกใจให้หน่อยแล้วใครที่ชอบผมก็ inbox เข้ามาเลยเดี๋ยวผมส่งเบอร์ไปให้เป้ง <laughs> กลับมาก่อนโอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมโกติและก็พี่มิวนะครับทีมงานมิตซู JMC ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันคันนี้เราจะไปที่อ่างทอง ใครเจอระหว่างทางพรุ่งนี้บีบแตรเรียกได้เลย อ่า แฟนคลับ เอฟ ซี นั่นแหละอ่าก็คือคันนี้นะครับจะเป็นรถแล่นที่อ่างทองและสิงห์บุรีเผลอๆจะยาวไปลพบุรีด้วยอ่าเพราะว่าลูกค้าอยู่มันเป็นรอยต่อไงเป็นรอยต่อเรื่อยๆเออลูกค้าเขาใช้เขาใช้รถอยู่แถวๆนี้อ่านั่นแหละยังไงก็ได้เห็นแน่นอนนะครับทะเบียนนี้ ออกแน่นอนครับแปดหน้าแปดหลังเอไปแล้วครับสวัสดีครับ